เป็นโชคลางงามดีเขาเรียกอะไรนะ มาคุณผู้ชม รอบนี้ 8,000 บาท สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเจเจคนสวยคนเด่นคนดีคนดังคนเดิมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณผู้ชมค่ะ มีความปลื้มปิติมากเลยที่จะกลับมาเล่นเกม พี่วัวแห่งชาติเหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ไปพูดเพราะทำเพลงเหมือนเดิมกับเจเจคนสวยกับช่องฉุยฉายสายปั่นเหมือนเดิมอีกแล้ว มาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะกับพี่วัวแห่งชาติ Fortune ออกออกของเจเจเองวันนี้มีทุนอยู่ 13,000 คุณผู้ชมค่ะ มา ขอไปต่อเลยนะคะ ขอไปต่อแบบหวานๆนะคะกับเบ็ดละ20 บาทนะคะคุณผู้ชมค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆรับเงินหมื่นกันไปเลยยังไงวันนี้จะยังไงเอ่ย เฮ้ยเฮ้ย พี่วัวกระโดดแล้วพี่วัวกระโดดแล้วยังไง ยังไง ลุ้นมากคุณผู้ชมค่ะหน้านี้สวยมากหน้านี้สวยมากสวยจริงๆเวอร์โอ้ my god โอ้ my god เวอร์นะ เวอร์นะอันนี้เวอร์นะ
Wow!
1,800 บาทคุณผู้ชมค่ะไปต่อค่ะอย่าได้กลัว โดดไหมโดดไหมโดดอีกแล้วโอ้ my god พี่ว่ากระโดดเก่งมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะงวดนี้กระโดดเก่งไม่ไหวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ กระโดดเก่งไม่ไหวเลยค่ะคุณผู้ชมไอเลิฟอ่ะเจ๊จะแต่งงานกับเขาว่าได้ไหม ยังไง ยังไงมาไม่มายังไงมาไม่มา โอเค60 บาทได้ไม่ติดนะคะวันนี้พี่วัวทำตัวน่ารักกับเจเจเหมือนเดิมอยู่แล้ว อ่ะ มา bet ละ200อย่าได้กลัว bet ละ200แล้วคุณผู้ชมขาอย่าได้กลัวคุณผู้ชมต้องทำเจเจให้ฉันนะเพราะว่าทุกครั้งเจเจจะเริ่มที่ bet น้อยและไต่ไปที่ bet สูงและต่ำลงมาที่ bet น้อยเหมือนเดิมนี่คือ trick ของเจเจเอง
Okay.
bet น้อยไล่ลงไปจาก bet น้อย20 50 100 200หรือว่าจะเป็น5บาท10บาท20 50 80 100ก็ได้ พอเราได้แล้วเนี่ยเราต้องลดลงมาให้เหลือเท่าเลย5บาทพอเราได้เยอะแล้วเนี่ยเราต้องลดมาให้เหลือ5บาทแล้วก็เล่นต่อไปเพื่อการเป็นการล้างหน้าไพ่นะคะคุณผู้ชมค่ะ มาคุณผู้ชมค่ะ นะคะคุณผู้ชม มา เปลี่ยน feel กันเล็กน้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะมาไปต่อเลย เวอร์นะคุณผู้ชม รอบนี้เวอร์ 1,600 บาท 1,600 บาทนะคะ ไปต่อ ยังไงถามจริงว่ายังไง ถามจริงๆว่ายังไง ว่าจะให้ไหม เอ๊ะเอ๊ะไม่โดดอีกแล้วคุณผู้ชมขา พี่ว่าเขาเป็นอะไรอ่ะชอบแกล้งเจเจตลอดเลยเวอร์ 1,672 บาทไปต่อคุณผู้ชมขา อย่าได้กลัวเช่นเดิม มาเลยค่ะคุณผู้ชมขา ยังไงเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง อีกแล้ว คือว่า วันก่อนอะเจเจอะ ฝัน แล้ว นะคะ คุณผู้ชมขา นะคะคุณผู้ชมขา คือมีคนมาถามเจเจว่า เรา จะ ไป ที่ศาล แห่งนี้ได้อย่างไรอุ้ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า เจเจอะ งงมาก แล้วเจเจอะ อยู่ดีก็ไม่รู้ว่าเจเจจะพาเขาไปศาลไหนใช่ปะ เจเจก็เลยแบบว่า ไม่ไกลจากที่เจเจอยู่อ่ะมันมีศาลแบบศาลเพียงตาอยู่อ่ะคุณผู้ชมขาแล้วเจก็เลยพาเขาไป แล้วแบบแล้วภาพมันก็ตัดแบบว่าตัดไปเหมือนแบบว่าเขากลับมาหาเจอีกรอบนึงแล้วเขาก็หอบเงินก้อนโตมาให้เจเจค่ะ ว่าไง คุณผู้ชมว่าไง สำหรับหวยงวดนี้เจ๊เจ๊ฟันแหลกเลยมีหมื่นหมดหมื่นมีแสนหมดแสนแน่นอนอยู่แล้ว เลขเด็ดอยู่ในหัวแล้วคุณผู้ชมค่ะ เขาอุบอิบไว้แน่นอน ถ้าถูกปุ๊บเจเจจะมาบอกคุณผู้ชมในคลิปเลยว่า วันนี้ถูกหวย เชิดนะคะ ไปต่อคุณผู้ชมค่ะ เบ็ดละ200เหมือนเดิมละคุณผู้ชมค่ะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แน่นอนอยู่แล้ว โดดมาเลยนะคะพี่วัวโดดมาเลยเจเจโดดมาเลย มาคุณผู้ชมค่ะ ยังไงอ่ะพี่สาว เลิศ มาเลยคุณผู้ชมค่ะโดดละ พี่วัวเขาโดดละคูณ10มาในรอบนี้ขอแบบปังๆเท่านั้น ขอแบบปังๆเท่านั้น โอเค โอเคคุณผู้ชม มา ไปต่ออีกครับคุณผู้ชมขาอย่าได้กลัว อย่างน้อยเราต้องได้กำไรบ้างแหละอะ โดดสิโดดสิโดดสิ พี่วัวไม่โดดให้หนูอีกแล้วว่าเสียใจนะ ยังไง ยังไง อะ ยังไงคุณผู้ชม เบ็ดละ200หมดเป็นหมดหมดเป็นหมด อ่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นโชคลางงามดีเขาเรียกอะไรนะ มาคุณผู้ชม รอบนี้ 8,000 บาทยั่วยั่วมากคุณผู้ชมค่ะ เวอร์นะ มา อีกนิดขออีกนิดนึงขอให้ได้กำไรอีกสักนิดหนึ่งได้ไหม โอเค คุณผู้ชมค่ะ 6,000 บาท แบบปังแบบสับไม่เหมือนใคร ยังไง ยังไง ได้กำไรได้กำไรได้กำไรอยู่นะคุณผู้ชมขาไม่ใช่ไม่ได้นะได้กำไรอยู่นะ ว่าไปคุณผู้ชมขา สลิปPG Slot Wallet PG Slot แตกง่ายง่ายแบบนี้คุณผู้ชมขาไปหาเล่นกันเถอะคุณผู้ชม นะ แปะลิงก์ด้านล่างทุกคลิปเลยไปหาเปิดดูทริคต่างๆที่เจ๊เคยสอนเคยบอกไว้แล้วก็ไปเล่นตามจะได้เงิน นะเอาเงินมา เรียกอะไรมาบำเรอความสุขตัวเองอ่ะคุณผู้ชมขา นะคะสำหรับวันนี้คุณผู้ชมขาไปแล้วค่ะคุณผู้ชมขาบ๊ายบายสวัสดีค่ะ